เราก็ยังทำได้ไม่ดีที่สุด มาดูย้อนแย้งกันเนาะ เพราะว่าจริงๆใน beauty industry เนี่ยมันสร้างขยะเยอะมาก เราโดนคอมเมนต์เชิง negative เยอะมาก เออรักโลกเนาะ แต่แบบไม่รักลูกค้า ไม่ว่าเป็นเรื่องของทุกคน มันทำคนเดียวไม่ได้ เราอยากทำแบรนด์ที่เราไม่ได้ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ถ้าถามว่าทำไมคนต้องรู้จัก Ira ก็รู้สึกว่ามันเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ความงามที่อ่อนโยนกับทั้งผิวคุณแล้วก็ผิวโลกค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าของเราอะค่ะคือมันอ่อนโยนกับผิวคุณอย่างแท้จริง ก็คือมันปลอดภัยเวลาจะแบบทาเข้าไปกินเข้าไปได้ไม่เป็นอันตราย แล้วก็ในเรื่องความรักโลกในเรื่องความ sustain นะคะเราก็มีในจุดนั้นมาแบบเนิ่นนานตั้งแต่ปี 2016 ที่เราทำมา จริงๆคำว่า Ira ค่ะเป็นภาษาเรียกว่ามีความหมายทั้งภาษา Thai ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาสันสกฤตเลย ซึ่งแปลว่าผู้ดูแลโลกค่ะ ซึ่งเรามีความตั้งใจในชื่อเนี่ยตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วยความที่เมย์ค่ะเป็นคนที่ชอบเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็หลงใหลในเรื่องนี้มากคือตอนที่เรียนที่ธรรมศาสตร์ค่ะพอปีหนึ่งนะคะเราต้องเรียนวิชาหนึ่งที่ชื่อว่า TU 100แล้วอาจารย์ปริญญาจะแบบว่าให้ไปลงพื้นที่ก็คือเราจะต้องไปเก็บขยะคัดแยกขยะ แล้วนั่นมันคือน่าจะเป็น first impression แรกที่เรารู้สึกว่าแบบโอ้มัน impact มากเลย ถ้าถามว่าย้อนกลับไปตอนที่เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อินเรื่องนี้อยู่แล้ว เวลาเดินขึ้นตึกคณะเมย์คือมี 5 ชั้นเมย์ก็จะเดินขึ้น เพราะเมย์รู้สึกว่าแบบอยาก save ไฟ save พลังงานแล้วก็แบบเดินแล้วรู้สึกว่าก็ได้ burn แคลอรี่ด้วยก็เราโอเคที่จะทำแบบนี้เราไม่ได้รู้สึกว่าแบบลำบากกับเราเรา happy ที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะ มาดูย้อนแย้งกันเนาะ เพราะว่าจริงๆใน beauty industry เนี่ยมันสร้างขยะเยอะมากเลยแบบเป็นแสนล้านชิ้นต่อปี ซึ่งแบบจากที่เมย์แบบศึกษามาคือประมาณแบบ 8 ล้านชิ้นที่เป็นพลาสติกค่ะมักจะแบบไหลลงสู่ทะเล ซึ่งมันก็ดูย้อนแย้งว่าทำไมเป็นเครื่องสำอาง แต่เรารู้สึกว่ามันสามารถทำเครื่องสำอางที่มันผนวกไปกับเรื่องสิ่งแวดล้อมได้ด้วย ถ้างั้นเราก็จะไม่เห็นแบรนด์ เครื่องสำอางในโลกใบนี้เลยที่จะทำเรื่องนี้มันก็จะมีแต่ขยะพลาสติกหรือสิ่งต่างๆมากมาย แต่ว่า Ira ค่ะเราอยากเป็นหนึ่งในนั้นที่มันจะแบบควบคู่ไปได้ด้วยกันอย่างเช่นไอ้ลิปตัวนี้ของเราค่ะ จริงๆเราทำมา 10 ปีแล้วค่ะ เข้าปีที่ 9 แล้วก็จะเป็นแท่งกระดาษทั้งหมดเลยที่เราเริ่มมา มันก็จะใช้การดันขึ้นจากก้นค่ะ แล้วพอใช้หมด ก็ดันขึ้นใหม่เรื่อยๆ แล้วก็เอากรรไกรตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ทิ้งในใต้ต้นไม้มันจะย่อยสลายได้ค่ะ ก็คือใน 5 ปีมันก็จะย่อยกลายเป็นดินได้ทั้งหมดค่ะ ก็เป็นเรื่องที่เราพยายามทำมาตั้งแต่แบบ 9 ปีที่แล้ว ในวันที่แบบ เราโดนคอมเมนต์เชิง negative เยอะมากค่ะ เพราะว่าแบบว่าเหมือน 9 ปีที่แล้วยังไม่มีใครแบบสนใจเรื่องเนี้ยมากนัก แล้วก็จะมีตลกร้ายที่ มีคนคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยว่าแบบเออรักโลกเนาะแต่แบบไม่รักลูกค้า เพราะว่ามันดูใช้ยากบางทีบางคนเขายังใช้ไม่เป็นนะคะพอดันขึ้นเยอะๆปุ๊บมันดันเยอะขึ้นแล้วมันเอาลงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีความ ในการต่อสู้ให้แบบผ่านในช่วงเวลานั้นมาแต่ว่าณวันนี้ค่ะเมย์ก็รู้สึกว่าคนแบบว่าคุ้นเคยมากขึ้นแล้วคนก็ happy แล้วก็ใช้เป็นคือพออะไรที่มันเป็นเรื่องใหม่มากๆค่ะมันก็ต้องต่อสู้กับ ความไม่เคยชินเป็นธรรมดาค่ะ แม้ว่ามันมีบทบาทสำคัญมากเลยค่ะในการที่เราจะแบบตั้งเป้าหมายต่อไปคือตอนเนี้ยเราก็แบบมีการคำนวณเลขต่างๆใช่ไหมคะแต่ว่า เมย์รู้สึกว่ามันก็จะเป็นการดีถ้าเรารู้ว่าในอีกกี่ปีข้างหน้าเราจะแบบว่าลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งสิ่งที่เราทำอยู่ค่ะเราพยายามลดลงมากๆแล้วแหละจากบรรจุภัณฑ์เดิมที่มันอาจจะต้องนำเข้ามาใช่ไหมคะมันก็มี carbon footprint ต่างๆจนเราลดมาเป็นที่เชียงใหม่ได้ก็ลดการเดินทางของ raw material ต่างๆแต่สุดท้ายแล้วเมย์ว่าเราก็ยังทำได้ไม่ดีที่สุดคือถ้าถามว่าเป้าหมายเราจริงๆอะเราอยากจะลดให้มันได้มากๆเลยโดยการที่วัตถุดิบก็อาจจะต้องซอสในประเทศทั้งหมดซึ่งตอนนี้เราใช้วัตถุดิบในประเทศค่อนข้างเยอะเลยค่ะแต่มันก็ยังจะมีบางตัวที่เราอาจจะยังทำไม่ได้ดีนักเช่น shea butter ซึ่งเป็น base ของลิปธรรมชาติซึ่งยังมาปลูกไม่ได้ใน Thai เลยค่ะอาจจะต้องมีนำเข้าแต่ต่อไปเราคิดว่าถ้าเราสามารถ turn cocoa butter จากทางใต้จากทางจันทบุรีอะไรอย่างเงี้ยมาใช้ได้เนี่ยมันก็คงจะแบบดีมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ คือหลายคนก็จะมองว่าเป็นแค่เรื่องสิ่งแวดล้อมเนาะซึ่งจริงสิ่งแวดล้อมมันแค่ขาเดียวเองของคำว่าความยั่งยืนมันยังมีเรื่องของผู้คนชุมชนต่างๆด้วยซึ่งเราพยายามทำสิ่งนี้มาโดยตลอดไม่ว่ากับลูกค้าเราเองที่ต้องได้รับสินค้าที่มันปลอดภัยมีคุณภาพหรือแต่กับ ทีมงานของเราในการดูแลพวกเขา fair trade ในการที่จะซื้อสินค้าชุมชนต่างๆค่ะคือเราก็ไม่ได้กดราคาสมมติเราต้องซื้อมะกรูดหรือสมุนไพรใดมาใช้ค่ะก็คือเป็นราคาที่แบบ fair trade เลยแล้วพยายาม source จากแหล่งชุมชนจริงๆค่ะ ซึ่งเมย์ว่า ไป คนเดียวอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้อบอุ่นเท่าแบบไปด้วยกันหลายๆคนเนาะเมย์ก็เลยอยากเป็นแบรนด์ที่แบบว่าเราอยากทำแบรนด์ที่เราไม่ได้ทิ้งใครไว้ข้างหลังอะค่ะก็คือไปด้วยกันไปพร้อมๆกันอาจจะไม่ได้โตไวปูดปาดมากแต่ว่า มันมีความมั่นคงในทุกก้าวที่เดินเรารู้ว่า มีใครที่แบบเป็นแรงผลักเราไปด้วยกันนะคะแต่ว่า อย่างที่บอกคือมันไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อมพูดคือมันเป็นแค่บางขาเรื่อง profit ถ้าพูดในแง่ธุรกิจอะค่ะมันก็ยังคงต้อง profitable ด้วยถ้างั้นมันก็จะกลายเป็นธุรกิจที่ไม่ยั่งยืนเพราะเราก็จะดูแลใครไม่ได้เลย จริงๆ ถ้าพูดว่าในแท่งกระดาษเนี่ยเราก็ขายไปประมาณแบบ 200,000 กว่าแท่งค่ะ คือเราลดพลาสติกไปประมาณ 200,000 แท่ง ถ้าจะให้เรารู้สึกดีที่สุดนะคะ เมย์ว่าเมย์ก็อยากให้ทุกคนที่ใช้อ่ะใช้ให้หมด แบบซื้อทีละอย่างใช้ให้หมด ไม่ได้ต้องซื้อตุนซื้อตามโปรโมชั่นอย่างเดียว แล้วก็เหมือนแค่ หลงไปกับการตลาดอย่างเดียวอะแล้วคราวนี้มันก็ใช้ไม่หมด หมดอายุเหม็นหืนบ้าง มันก็จะยิ่งเปลืองทรัพยากรมากขึ้น เราไม่ได้สนับสนุนให้คุณต้องซื้อเยอะซื้ออะไรอย่างเดียว เราอยากให้มันดีกับสิ่งแวดล้อมกับทรัพยากรจริงๆค่ะ ก็ซื้อกันอย่างมีสติ เราต้องทำได้ดีกว่านี้ เราอยากเป็นแบรนด์ที่ไม่ใช่ให้ลูกค้ามาแค่ซื้อและเสพความงามหรือสินค้า แต่ว่า เราอยากเป็นแบรนด์ที่ มันจะต้องเปลี่ยนความคิดหรือพฤติกรรมเขาบางอย่างที่แบบเฮ้ยฮึดแล้วทำสิ่งที่ดีไปได้ด้วยกัน ก็คิดว่าพอใจในระดับหนึ่งแต่ก็คิดว่าเรายังพัฒนาต่อไปได้ ไม่ว่าในเชิงธุรกิจในเชิงสิ่งแวดล้อม หรือในเรื่องความยั่งยืนค่ะ ก็คิดว่ามันจะต้องชัดเจนมากยิ่งขึ้น เอาณตอนนี้เลยอะเมย์ก็ภูมิใจกับอันเนี้ยที่สุด คือไม่ได้เพื่อที่จะอวยตัวใหม่เนาะแต่ว่า โดนว่ามาเยอะจากตัวนั้น <laughs> กว่าจะแบบว่าแบบ มาตัวนี้ได้แล้วก็แบบมันแก้ pain point ของลูกค้าได้เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวที่เราแบบอยากโบมันมากเลยว่าแบบว่า เฮ้ยหมุนได้แล้วนะ <laughs> แล้วก็ใช้ง่ายขึ้นแล้วนะ แล้วก็แบบยังรักโลกด้วยไม่ได้แบบไม่รักโลกหรืออะไรยังไง คือก็ใช้เวลานานมาก เพราะว่าถ้าสมมติมองแค่โอกาสเนี่ยจริงๆโดนคอมเมนต์ตั้งแต่ปีแรกคงอาจจะท้อแล้วแบบเปลี่ยนเป็นพลาสติกไปแล้วหรือทำอะไรขึ้นมาสักอย่างนึงแต่ว่าอันนี้ก็อดทนรอในวันที่นวัตกรรมมันได้ค่ะ สำหรับเมย์อะเมย์ไม่กลัวคำนี้เลย เพราะว่าเราอะทำมา 9 ปีตั้งแต่วันที่ยังไม่มีใครพูดถึงอะ แล้วเราก็ทำมาอย่างต่อเนื่องเลยว่าการกระทำอะค่ะมันพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราทำอยู่อะมันฟอกเขียวหรือเปล่าหรือว่าเราทำมันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำมันจริงๆในวันที่แบบไม่ได้มีคนพูดถึงเรื่องนี้แต่ว่าเราก็อดทนทำมาเพราะเราบ้าเองด้วยแหละเราชอบส่วนตัวแล้วเราก็รู้ว่ามันจะดียังไงเพราะว่าเมย์ว่าโลกใบนี้มันไม่ใช่แค่ของเราแล้วค่ะคือยิ่งถ้ามีลูกมีหลานเนี่ยมันคือ next generation ที่ต้องอยู่หรือว่าเราก็ยังอายุกันไม่ได้เยอะมากเมย์ว่ามันต้องอยู่กันอีกหลายสิบปีแล้วแค่ทุกวันเนี่ยแค่เรื่องฝุ่นควันอะเมย์ก็ยังแบบ ไม่ได้เลยจริงๆอะค่ะเมย์ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วกับภาวะโลกเดือดที่เกิดขึ้นซึ่ง ถามว่าพวกเราเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากแต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยไม่ว่าคนตัวเล็กแหละมีพลังเยอะพอมารวมกันทำ ปุ๊บไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นหมู่มวลที่ดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าโอกาสมีเลย เพราะว่าในเรื่องนี้รัฐบาลหรืออะไรก็พูดถึง BCG ตั้งนานแล้วนะคะ ESG ต่างๆ ไม่ว่าก็เป็นโอกาสที่ธุรกิจรักโลกจะมีสปอตไลท์มามากขึ้น แต่ว่าในเรื่องความท้าทายไม่ว่าก็ยังมีอยู่อย่างเช่น Ira เองค่ะ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เจอปัญหา เมย์ว่ามันคือการเรียนรู้และเดินทางไปเรื่อยๆ ว่าต้องจัดการอะไรเจออะไร ยิ่งถ้าเราทำอะไรเป็นที่แรกๆทำอะไรใหม่ๆอะค่ะ ยิ่งจะแบบต้อง educate ตลาดเยอะ เพราะว่าเขาจะยังไม่เข้าใจ แต่เมย์ว่า ถ้าเราสื่อสารชัด เราพูดเราสื่อสาร ซึ่งตอนนี้มันมีโซเชียลมีเดียให้เราได้พูดในสิ่งที่เราคิด เราสิ่งที่เราแบบอยากบอกเขาเนี่ยมันก็เลยอาจจะ ง่ายขึ้น ไม่ว่าเป็นเรื่องของทุกคนเนาะถ้าจะทำให้มันสมดุล มันทำคนเดียวไม่ได้ เพราะว่าถ้าคนนี้ทำแต่คนนี้ก็ยังปล่อยออกมาอยู่ มันก็ไม่หักลบกันกลบเหลือศูนย์หรอกดังนั้น มันเป็นเรื่องของทุกคน คนตัวเล็กทุกคนทำได้ทำมากทำน้อย แต่ขอให้แบบเริ่มทำแล้วก็มีใจไปด้วยกันนะคะเมย์ว่ามันก็จะดีขึ้นแน่นอนค่ะ